สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Laos girl Official เนาะ หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาต้อนมาฝากทุกท่านอีกแล้ว สำหรับเรื่องราวที่พัดสิหยิบยกเอามาเฮ็ดเป็นคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้ ก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองที่เกิดขึ้นใน สปป. ลาว บ้านเกิดเมืองนอนของพัด ณ ปัจจุบันเนาะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับกระแสข่าวที่กำลังเป็นไวรัลสุดโด่งดังในโลกออนไลน์ลาวอยู่ในตอนนี้เนาะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในช่วง 3-4 วันมานี้ ถ้าเกิดว่าเฮาเข้าไปในเฟซบุ๊กหั้นนะท่านผู้ชม ก็คือสิเห็นแต่แบบโพสต์ของฮ้านค้าต่างๆ เนาะ ทั้งฮ้านน้อยฮ้านใหญ่ใน สปป. ลาวนี่ ต่างก็พากันพร้อมใจออกมาแบบติดป้ายประกาศหน้าฮ้านเลยเนาะ แล้วก็เขียนว่า เซฟเงินกีบเนาะ อยู่เมืองลาวใช้แต่เงินกีบ บ่ฮับเงินตราต่างประเทศ แต่ถ้าฮับก็คือจะไล่เรท 100 บาทเท่ากับ 25,000 กีบ ส่วน 100 ดอลลาร์ก็คือจะเท่ากับ 800,000 กีบนั่นเองเนาะท่านผู้ชม ซึ่งตอนทำอิดหั้นที่พัดได้เห็นโพสต์ต่างๆ พวกนี้ในเฟซบุ๊กหั้นนะ พัดก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะท่านผู้ชม พัดก็นึกขึ้นมาในใจว่า ก็ดีเนาะ เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกของคนลาว กระตุ้นจิตสำนึกของคนลาวให้แบบกลับมาเห็นคุณค่าของเงินกีบจั่งซี้นะ พัดก็คิดแนวนั้น แล้วก็บ่ได้สนใจหยังท่านผู้ชม เพราะว่าเห็นโพสต์แรกหั้นนะ ก็คือเห็นจากโพสต์ของทางภาคใต้แขวงจำปาสักเนาะ ที่เพิ่นมีการแชร์มาว่าในจำปาสักหั้นก็คือเพิ่นบ่ฮับเงินบาทแล้ว บ่ฮับเงินตราต่างประเทศแล้ว ถ้าฮับก็คือจะไล่เรท 100 บาทต่อ 25,000 กีบจั่งซี้นะ อันนั้นเป็นโพสต์แรกในช่วง 4 วันก่อนเนาะท่านผู้ชม ซึ่งในเวลาต่อมาโพสต์ดังกล่าวก็ได้ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ของ สปป. ลาว อย่างกว้างขวางกันเลย โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มเฟซบุ๊ก หลังจากที่ผู้คนทั่วไป ฮ้านค้าทั่วไปได้เห็นโพสต์นี้แล้ว เขาเจ้าก็คงสิคิดว่านี่มันเป็นทางออกที่ดี ที่จะช่วยเซฟเงินกีบของเฮาให้มันแข็งค่าขึ้นบ่หรือจั่งใดเนาะ จึงได้พร้อมใจกันออกมาประกาศหน้าฮ้านของตัวเองเนาะ แล้วก็บอกว่าบ่ฮับเงินตราต่างประเทศ ถ้าฮับก็เรทนี้เรทนี้ คือกันหมดหลายๆ ฮ้านเลยพี่น้อง นับตั้งแต่ภาคใต้จนถึงภาคเหนือของ สปป. ลาวเนาะ ฮ้านนี้ก็โพสต์ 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 หรือแม้แต่ฮ้านขายหมูขายผักอยู่ในหมู่บ้านของพัด เขาเจ้าก็ยังโพสต์เลยท่านผู้ชม จนมาฮอดในตอนนี้กระแสข่าวการเซฟเงินกีบนี่มันจนกลายเป็นแคมเปญหนึ่งไปแล้วเนาะพี่น้อง ที่โด่งดังหลายในตอนนี้ และแล้วเมื่อพัดเห็นมันเป็นแบบนี้แล้ว พัดเองในฐานะที่เป็นประชาชนคนลาวตาดำๆ คนหนึ่งเนาะ ก็เก็บมาคิดพี่น้อง ว่านี่มันแม่นแนวทางออกที่ดีแล้วบ่ ที่เขาเจ้าจะพากันแชร์ แชร์ แชร์ในโลกออนไลน์ แชร์กันทุกมื้อ แชร์กันทุกวัน 3-4 วันมานี้บ่มีหยังนอกจากกระแสข่าวการเซฟเงินกีบ แล้วมันแข็งค่าขึ้นบ่ แชร์มาฮอดมื้อนี้แล้วหั้นนะ พัดก็อยากถามเบิ่งจั่งซี้เนาะ เวลาไปซื้อสินค้าแล้วบ่ฮับเงินบาทแล้ว มันดีขึ้นบ่หรือจั่งใดเนาะ แล้วในความเป็นจริงเด้ คนลาวเฮานี่นะ สามารถกำหนดเรทเงินเองได้บ่ ซึ่งในตอนทำอิฐพัดเองก็ฮู้สึกงงฮู้สึกสับสนคือกับพ่อแม่พี่น้องคนลาวคนอื่นๆหั่นล่ะเนาะที่แชร์เรื่องนี้ออกไปในโซเชียลจังซี่นะเพราะว่าเป็นคนที่บ่มีความรู้อีหยังเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจโลกเลย เป็นประชาชนตาดำๆคนนึงการศึกษาก็พอแต่ม.7 จังซี่นะพี่น้องม.ปลายหั่นล่ะเนาะก็เลยบ่มีความรู้ในด้านนี้เลย สิ่งที่เขาเจ้าเฮ็ดหั้นดีหรือบ่ดีก็ยังบ่ฮู้เช่นเดียวกัน จนพัดเองได้มาเห็นคลิปคลิปนึงพี่น้องที่มีพี่ FC คนไทยส่งมาให้เบิ่งทางแชทส่วนตัว ซึ่งเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้วพัดนี่ถึงกับตาสว่างกันเลยท่านผู้ชม และในมื้อนี้พัดกะบ่พลาดเนาะที่สิเอาคลิปนั้นมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมผ่านทางช่องของพัด และเมื่อทุกคนทุกท่านได้เบิ่งได้ฟังคลิปนี้แล้ว พัดก็หวังว่ามันสิมีประโยชน์ต่อทุกคน โดยเฉพาะกับแม่นคนลาวนำกันนี่แหละท่านผู้ชม หวังว่าทุกท่านสิฮู้นะว่าสิ่งที่ตัวเองเฮ็ดสิ่งที่ตัวเองแชร์สิ่งที่ตัวเองกำลังคิดว่าเป็นการเซฟเงินกีบให้มันถูกต้องแล้วบ่เนาะเดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมไป
หลวงพ่อองค์ดำลือเลื่อง เมืองฟ้าแดดสูงยาว โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมภูไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี นี่คือคำขวัญประจำจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านเกิดเมืองนอน ของกำนันฮ่องกง สวัสดีครับ พี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าครับผม คลิปนี้อดรนทนบ่ไหวครับเช้านี้อยากเฮ็ดคลิปตั้งแต่กลางคืนพุ่นล่ะครับผม พี่น้องคิดจังไดครับผม พี่น้องชาวลาวเซฟเงินกีบเพิ่นว่าครับผมทั่วประเทศครับ แก้ปัญหาเงินกีบได้แล้วเพิ่นว่าครับ100แลกได้25,000 กีบพี่น้องเอ้ยครับผม เอาตอนนี้พี่น้องชาวลาวนี่ ผมก็จักสิเว้าจังไดครับ พี่น้องครับผม แลกเงินกันเองแล้วครับผม ให้เรทเงินกันเองแล้วครับ โอ้ตาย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 ผมเบิ่งแล้วก็คือจังแบบ บางคนโพสต์ก็คือบ่ได้มีความรู้เรื่องระบบการเงินของโลกเลยครับ พี่น้องครับผม ว่าค่าเงินอ่อนค่า ค่าเงินแข็งค่านี่ มันเกิดจากอิหยัง แล้วก็ระบบแลกเปลี่ยนภายในประเทศนี่บ่แม่นว่าสิกำหนดค่าเงินขึ้นมากันเองก็ได้เด้พี่น้องครับผม หรือเจ้าสิแลกกันเองในประเทศก็ได้เด้พี่น้อง โอ้ย ผมเบิ่งแล้วผมงึดผมงึดจนหัวสิแตกเลยครับผม แก้ปัญหาได้แล้วเพิ่นว่าเซฟเงินกีบเพิ่นว่าตอนนี้ ผู้ใดเข้าไปลาวนี่ คือ100 100 บาทเท่านี้แลกได้ 25,000 กีบเท่านั้นครับพี่น้องครับผม เอาพี่น้องคิดเห็นเป็นประการไหนครับผม หรือแม้กระทั่งว่า มีนักธุรกิจลาวเว้าบอกว่าให้รัฐบาลไปบังคับธนาคารนี่ ให้แลกเงินบาทได้แค่ 1 บาทนี่เอาแค่300 กีบครับ โอ้ย มันบ่ได้เกี่ยวกับเงินบาทเลยครับผมพี่น้อง แล้วก็พี่น้องสิไปแลกเงินกันเองนี่ให้ค่าเงินกันเองเนี่ยอยู่ในประเทศของเจ้าของนี่ ยิ่งจะเฮ็ดให้เงินกีบอีกบ่มีราคาลงไปเลยครับผมยิ่งอ่อนลงไปเลยครับ เจ้ากำหนดเองในประเทศเจ้าของเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องครับผม ระบบนี่มันสิมั่วไปเบิด มันสิพังไปเบิดเลยครับผม คือคนลาวหลายๆคนตอนนี้ ผมว่าบ่ฮู้ระบบเงินนะครับผม มันบ่ได้เกี่ยวกับเงินไทยกับเงินดอลลาร์ที่เฮ็ดให้เงินเจ้าของเฟ้อเด้ครับ ถ้าสิแก้ปัญหา เจ้าต้องเปิดนักท่องเที่ยวให้คนมาลงทุน มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าเจ้าสิไปกำหนดราคาแลกเปลี่ยนเงินกันเอง หรือแม้กระทั่งว่าเจ้าสิให้รัฐบาลของลาวนี่ พิมพ์เงินออกมาให้มันได้หลายเลย มันก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ยตายเงิดจนหัวสิแตกเลยครับผม หรือว่าให้ไปบังคับธนาคารหน่วยงานต่างๆนี่ให้แลกเงิน โดยที่บ่แม่นเงินกีบเนี่ยให้ไปกำหนดค่าเงินของทั่วโลกให้ลงมาส่ำนี้เนี่ย ตามความพอใจของเจ้าของนี่กูสิแลกส่ำนี้นี่ มันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ย แก้ปัญหานี่ เซฟเงินก็เซฟบ่ถูกครับผม เซฟเงินกีบเนี่ย ความหมายคำว่าเซฟนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปให้ราคาสินค้ากันลงมาต่ำๆ พวกเจ้าคิดได้จั่งใดผมละเงิดอีหลีเงิดจนหัวสิแตกครับผม ยิ่งเฮ็ดให้เงินเจ้าของนี่ มันโหลดลงไปเรื่อยๆครับผมบ่มีค่าเลยครับ อาจสิไปค่าเฮ็ดถ้าพี่น้องคนลาวเฮ็ดแบบนี้ครับผม แลกเปลี่ยนเงินกันเองอยู่ในประเทศนี่กำหนดค่าเงินกันเองในประเทศยิ่งเละเลยครับผม ผมที่บอกให้ครับผมบ่เกิน5 6 7 เดือนนี่ครับผมยิ่งเละลงไปหนักเลยครับ โอ้ตายแล้ว100 บาทให้ 25,000 กีบ เอาไปสิแลกก็แลกไปบ่แลกก็บ่แลกโอ้ตายแล้ว ค่าเงินเฟ้อของลาวนี่ มันบ่ได้เกิดจากเงินดอลลาร์สหรัฐ เงินบาทไทย หรือว่าเงินหยวน บ่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกเด้ครับผม มันเกิดจากปัจจัยภายในในประเทศเจ้าของ หนึ่ง ประเทศนั้นบ่มีเงินทุนสำรอง นั่นก็คือดอลลาร์สหรัฐที่เขาคิดว่าเป็นเงินทุนสำรอง สอง เจ้าบ่มีทองคำสำรอง ผมเข้าไปเบิ่งสถิติการมีทองคำเป็นเงินทุนสำรองนี่ในอาเซียน ลาวนี่มี 0.88 ตัน บ่ถึง 1 ตันด้วยซ้ำ บ่ถึง 1,000 กิโลครับพี่น้อง นั่นละมันเฮ็ดให้ค่าเงินบ่มีครับ เจ้าต้องมีทองคำสำรองก็เพื่อว่าสำรองไว้เนี่ย เพื่อว่าเฮาฉุกเฉินมาเฮาสิไปค้ำประกันค่าเงินเจ้าของให้มันสูงขึ้น หรือแม้กระทั่งว่าเฮาสิพิมพ์เงินออกมาเนี่ย เฮาก็ต้องเอาทองคำนี่ไปวางไว้กับธนาคารโลก ว่าเฮาสิพิมพ์เงินออกมา เฮามีทองคำสำรองส่ำนี้ อันนี้บ่มีทองคำสำรอง บ่มีดอลลาร์สำรองเลย สิไปพิมพ์เงินออกมาใช้เองเนี่ย มันก็เป็นแค่กระดาษพี่น้อง โอ้ ยิ่งเฮ็ดให้ประเทศเจ้าของตกต่ำลงไปอีกครับ พี่น้องบ่เข้าใจคำว่าเซฟเงินกีบ เซฟเงินกีบ เจ้าต้องซอยกันซื้อสินค้า สิราคาส่ำใดก็ราคาปกติของเงินซุมื้อนี่แหละ ซอยกันใช้ของในประเทศเจ้าของ แล้วก็เปิดประเทศเลยครับผม ให้คนเข้ามาเที่ยว ให้คนมาลงทุนในประเทศเจ้าของ เงินมันสิได้แข็งขึ้นแข็งขึ้นครับผม แล้วก็เงินเฟ้ออีกประการหนึ่งครับ ตอนนี้ที่พี่น้องลาวเผชิญอยู่ก็คือเป็นหนี้ต่างประเทศ คือหนี้มันหลายกว่ารายรับเข้าประเทศครับพี่น้อง มันบ่ได้เกี่ยวกับเงินบาทเงินดอลลาร์หรือว่าเงินหยวนเลยที่เฮ็ดให้เงินลาวเฟ้อนี่พี่น้อง พี่น้องสิพากันเซฟแบบนี้มันบ่ถูกครับพี่น้องครับ โอ้ย ผมจังว่าผมอยากมาเว้าอยู่ครับพี่น้อง มันบ่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกของโลกของประเทศอื่นเขาเด้ครับผม เขาก็อยู่ของเขาแบบนั้น แต่ว่าประเทศเฮานี่ มันบ่มีเงินทุนสำรอง มันบ่มีทองคำสำรอง มันเป็นหนี้หลาย ยิ่งรัฐบาลไปเป็นหนี้ประเทศนั่นประเทศนี้ รัฐบาลลาวไปกู้นั่นกู้นี่ แล้วก็ถึงเวลากำหนดที่เซ็นสัญญากันไว้ บ่เอาเงินไปคืนเขา บ่ไปชำระหนี้เขา กลับไปขอผ่อนผันยืดเวลาออกไป พักชำระหนี้ออกไป หลายเทื่อต่อหลายเทื่อ ยิ่งเฮ็ดให้เงินเจ้าของนี่อ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงบ่มีราคาครับพี่น้อง เพราะว่าทุกประเทศในโลกเขาบ่มีความเชื่อถือ มันบ่แม่นว่าพวกเจ้าสิไปแลกเปลี่ยนกันเองในประเทศกำหนดค่าเงินของประเทศอื่นประเทศนั่นประเทศนี้เข้าไปลาวกูสิให้ซ้ำนั่นกูสิให้แลกซ้ำนี่ โอ้ยผมงึดจนหัวสิแตกเลยครับพี่น้องโอ้ตายตายตายแล้วก็มีนักธุรกิจคนหนึ่งออกมาบอกว่าอันนี้เป็นแบบคือคนบ่มีความรู้ไหมครับพี่น้องอันนี้บ่ได้บูลลี่ไผเด้ครับผมบอกว่าถ้าสิแก้ปัญหาก็คือเงินบาทเป็นตัวปัญหาไปให้รัฐบาลไปบังคับธนาคารจาก1บาทตอนนี้มัน730 700กว่าให้แลกแค่1บาทต่อ300กีบโอ้ยธนาคารเขาอยากเฮ็ดอยู่แต่มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้องปัจจัยภายนอกเนี่ยเขาบ่ค้าขายนำครับผมแม่นเจ้าสิไปบีบบังคับให้เขาแลกซ้ำไหนมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับโอ้ยตายแล้วหรือแม้กระทั่งว่าติดป้ายเลยซุมื้อนี่ครับสิขายของซ้ำนี่สิขายของโหลดลงมาราคาซ้ำนี่ครับสิให้เงินไทยแลกซ้ำนี่ครับโอ้ยหลังเงินไทยเขาสิไปแลกเอาเงินกีบเจ้าอยู่บ่ครับพี่น้องตายแล้วมันแก้ปัญหาบ่ถูกแล้วก็คือพี่น้องลาวนี่เข้าใจคำว่าเซฟเงินบ่ถูกครับผมตอนนี้พี่เละตุ้มเป๊ะเลยครับที่โพสต์ใน Facebook กันนี่ขึ้นเละเลยครับผมเมืองแล้วครับผมกำหนดราคาแลกเปลี่ยนกันเองเละตุ้มเป๊ะเลยปรับราคาเงินของต่างประเทศเงินประเทศนั้นประเทศนี้ให้ลงมากูสิให้แลกซ้ำนี่กูสิให้ซื้อขายซ้ำนี่กูสิให้แลกซ้ำนี่ตามอำเภอใจเลยครับนี่ประชาชนก็ได้โอ้ตายแล้วโอ้แต่เฮ็ดได้รัฐบาลลาวเฮ็ดไปแล้วครับมันเฮ็ดบ่ได้ครับผมพี่น้องเข้าใจกันไหมเด้อครับผมคันอยากให้เงินมันแข็งค่าขึ้นพี่น้องต้องซอยกันใช้ของในประเทศถึงแม้ว่ามันสิราคาแพงเงินมันสิเฟ้อก็ซื้อกันเองในประเทศเจ้าของหลักการที่สำคัญก็คือเปิดประเทศครับผมให้คนเข้ามาเที่ยวหลายๆบ่แม่นปิดอยู่จังซี่ครับผมยิ่งเข้ามาลงทุนยิ่งเอาเงินเข้ามาใส่จ่ายในประเทศลาวนี่นักท่องเที่ยวเข้ามานี่ฝรั่งไทยแน่จีนแน่เวียดนามเกาหลีอินโดพี่น้องเปิดเลยครับผมรัฐบาลก็เฮ็ดรัฐบาลได้เฮ็ดได้จังซี่นะเดี๋ยวเงินมันก็แข็งขึ้นครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็สิไปเอาใจแต่ทางพุ่นทางพุ่นมันบ่แม่นครับผมจังไดก็แก้บ่ได้ครับยิ่งประชาชนตอนนี้คือเละตุ้มเป๊ะเลยบ่เข้าใจคำว่าเซฟเงินกีบเป็นจังไดครับผม ไปกำหนดราคาแลกเปลี่ยนกันเองมั่วไปหมดเลยครับผม เละครับพี่น้องบ่เกิน5 6 7 เดือนนี่ถ้าพี่น้องยังแลกเงินกันเองนี่ครับ ปรับราคาสินค้ากันเองนี่เละเลยครับผม บ่มีประโยชน์อิหยังครับผม ยิ่งเฮ็ดให้คนภายนอก โลกภายนอก ประเทศภายนอก มองเฮาว่า ประชาชนเฮานี่บ่มีความรู้บ่มีการศึกษาจั่งซี้นะครับผม โอ้ตายแล้วสิไปกำหนดราคาเงินของประเทศนั้นประเทศนี้ให้แลกส่ำนั้นส่ำนี้ มันเป็นไปบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้ตายแล้วครับ เอาจั่งใดก็แล้วแต่ครับผม ผมอยากมาเว้าแต่เมื่อคืนนี่ครับผม เงินนี่มันขึ้นอยู่กับเงินทุนสำรองครับผม ลาวบ่มีทองคำเลยตอนนี้ครับ เงินดอลลาร์สำรองก็บ่มีครับ แทบสิหมดคงคลังเลยครับ แล้วก็รายได้เข้าประเทศนี่ มันน้อยกว่าเป็นหนี้จีนครับผม มันน้อยกว่าเป็นหนี้ต่างประเทศครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ค่าเงินนี่มันบ่มีค่าครับผม แล้วก็ถึงฮอดยามไปกู้เขามานี่ ฮอดกำหนดเวลาสิใช้หนี้เขานี่ บ่ได้เอาเงินไปใช้ ไปขอเขาผัดผ่อนไปมื้อนั้นมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้เงินนี่เฟ้อขึ้นเฟ้อขึ้นบ่มีราคาครับพี่น้อง อ้าวพี่น้องครับผม ให้คิดใหม่เด้อครับผม ไปแลกเงินกันเองเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้ หรือไปแนะนำรัฐบาลให้พิมพ์เงินมาใช้กันเองมันก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง ไปกำหนดบอกว่าบังคับให้รัฐบาลให้ร้านค้าบีบเงินดอลลาร์กูสิแลกส่ำนี้ เงินไทยกูสิให้ส่ำนี้ หรือว่าให้ธนาคารแลกส่ำนี้ จาก730ให้ลงมา300มันก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง พี่น้องคิดใหม่เด้อครับผม โอ้ตาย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 งืดจนหัวสิแตกครับผม เอาจังใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวลาวคือเก่าล่ะครับผม ให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับผม โอ้ย ผมว่าการศึกษานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนี่ครับเฮ็ดให้คนเฮานี่รู้ระบบเศรษฐกิจโลกรู้ระบบการเงินของโลก โอ้ยรู้ค่าเงินของโลก ว่ามันเป็นจั่งใดคือจั่งผันผวนครับ โอ้ตาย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 พี่น้องครับผม เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกำนันนะครับสิมีเรื่องหยังมาเว้าให้พี่น้องได้ฟังอีกกะติดตามคลิปต่อไปครับผมฮักกันแพงกันครับ โลกใบนี้มันสวยงาม สุดยอดใบอ่อน สวัสดีครับ
เเป็นจังใดกันแน่พี่น้อง หลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมคลิปของพี่คนไทยผู้นี้ ที่เพิ่นได้ออกมาเว้าเกี่ยวกับการเซฟเงินกีบของคนลาวจบไป โดยส่วนโตของพัดเองก่อนอื่นหมดเลยพัดก็ต้องขอกราบขอบคุณอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปนี้ออกมาเพื่อเผยแพร่เป็นองค์ความรู้ให้แก่คนลาว คนปึกๆหนาๆ คือจังพัดนี่นะ ให้ได้ฮู้ได้เห็นถึงระบบเศรษฐกิจโลกว่ามันเป็นจังใด เงินกีบลาวนี่อ่อนค่าเพราะหยังแน่เนาะ แล้วมีความเป็นไปได้บ่ที่คนลาวจะสามารถกำหนดเรทเงินเองได้จังซี่นะ ซึ่งในมื้อนี้พัดก็หวังว่าที่พัดได้เอาคลิปนี้มาแชร์ให้ทุกคนได้เบิ่ง มันสิเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวของท่านเองเนาะ โดยเฉพาะก็แม่นคนลาวนำกันนี่แหละพี่น้อง หวังว่าทุกท่านสิฮู้และเข้าใจเนาะ ว่าสิ่งที่ทุกท่านกำลังแชร์ กำลังคิดว่าเป็นการเซฟเงินกีบอยู่นั้น มันถูกต้องแล้วหรือบ่ จังใดก็ฝากไว้ให้คิดเนาะ สำหรับในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้แหละพี่น้อง ที่พัดได้หยิบยกเอามาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมเนาะ ในมื้อหน้าพัดสิเฮ็ดคลิปหยังให้เบิ่ง ก็อย่าลืมถ้าติดตามโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนำ ในมื้อนี้ก็ก่อนจากกันไปก็มีแต่พัดสิขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ เฮงๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อ สำหรับในมื้อนี้พัดต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี